สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่สวนอ้อยครับ เรามาดูความเหมือนความแตกต่างของอ้อย สุพรรณบุรีห้าสิบสุพรรณบุรีหนึ่งและก็เหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบครับ เริ่มต้นจาก เหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะก่อนนะครับ นี่อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบอายุสองเดือน สองเดือนครึ่ง ดูลักษณะกายภาพเขา นี่ครับดูจากโคนไปปลาย ใบดูครับ แล้วไปดูสุพรรณบุรีห้าสิบครับ แทบไม่แตกต่างกันนะคล้ายกันมากเลยลักษณะใบลักษณะอะไร แล้วก็เดี๋ยวไปดูสุพรรณบุรี หนึ่ง นี่ครับ นี่สุพรรณบุรีหนึ่งอายุสามเดือนครึ่ง นี่ครับคล้ายกันมากเลยครับแต่ว่าสุพรรณบุรีหนึ่งนี่รู้สึกว่าใบจะ ออกสั้นๆกว่านิดนึงนะครับ ออกจะดูลักษณะจะใบจะสั้นกว่า สุพรรณห้าสิบสักน้อยสักน้อยหนึ่ง ทางกายภาพนะครับนี่ครับใบมันรู้สึกมันจะสั้นและกว้างกว่า ใบกว้างกว่าใหญ่กว่าแต่แต่แต่รู้สึก แต่สั้นกว่า แต่สำหรับไอ้ เหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบกับ สุพรรณบุรีห้าสิบนี่แยกไม่ออกเลยครับ พวกนี้จะแยกออกก็คือตอนโตตอน ตัดไปคั้นน้ำนะครับคือจะแยกออกคือจะดูออก คนที่ไม่รู้เรื่องอ้อยจริงๆก็คิดว่ามันคือตัวเดียวกัน อ้อยสองตัวเนี่ย ถ้าไม่ได้จาก คนที่ จำหน่ายพันธุ์อ้อยเก่งๆจริงๆที่ว่าเชื่อมั่นได้จริงๆก็จะ ตีไป ไหนก็ได้ครับจะไปสุพรรณห้าสิบหรือเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบ นี่ครับใบมันจะกว้างกว่าสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีหนึ่งครับใบจะกว้าง แล้วรู้สึกจะสั้นกว่า ใบมันจะไม่ค่อยตรง มากเหมือนไอ้นี่ไอ้นี่พันธุ์นี้มันจะออกชี้ๆกว่าตอนอ่อนๆอยู่นะเนี่ย ยอดมันจะชี้ๆขึ้น ทีนี้เรามาพูดกันต่อไปก็คือถ้าจะซื้อพันธุ์เจ้าสองพันนี้นะครับระหว่าง เรื่องเกษตรศาสตร์หกสิบเนี่ยคือเราต้องมั่นใจ แหล่งที่มาที่ไป เพราะว่ามันคล้ายกันมากครับ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะถูกเขาหลอกได้ ว่ามันคือเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบ อาจจะใช้เอ่อสุ สุพรรณบุรีห้าสิบ นะครับมา มาบอก อันนี้ก็คือนี่ครับลักษณะใบของสุพรรณบุรี ห้าสิบ นี่ครับใบมัน แต่ก็มันไม่ความตอนเล็กๆนี่มันอาจจะนี่จะตรงกว่านะจะชี้ๆกว่าหน่อยนะหรือมันอาจจะเป็นที่ว่าขนาดของมันก็ไม่รู้นะ ทางใบนี่มันจะหยักเยอะกว่ามั้ง เออใช่ทางใบจะหยักเยอะกว่าหน่อยนึง ทางใบเนี่ยครับเนี่ย ตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันจะเป็นรอนเป็นรอนมากกว่า เป็นรอนเป็นรอนมากกว่า สุพรรณบุรีห้าสิบ ก็คือ ต้องเอาที่มั่นใจแล้วครับที่เชื่อเชื่อมั่นได้ในแหล่งที่มาที่ไปของพันธุ์นะครับผมพูดถึง ถ้าเราจะซื้อเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบ ไม่งั้นเราจะโดนหลอกได้แล้วต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะ กว่าจะรู้เรื่องก็ต้องกว่าจะตัดคั้นน้ำได้เพราะว่ามันจะ เห็นแล้วคั้นน้ำได้นั่นแหละถึงจะรู้ว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหนนะครับ และรสชาตินู่นแหละจากของคั้นน้ำแล้วชิมน้ำมันนู่นนะครับ นะครับคลิปนี้ก็สาระมั่งไม่สาระมั่งครับก็คือ อย่ามาทำพอได้มี เรื่องที่อยากจะคุยพูดคุยบ้างสำหรับวันนี้ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ